สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์613นะครับ <laughs> ลืมเซิร์ฟเวอร์ตัวเองนะ ก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์613นะครับ วันนี้ก็เวล85นะ ไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ ว่าวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่แล้วนะ ก็จริงๆเล่นมาก็คือเกือบ2เดือนแล้วไหม ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ เล่นมานานมากนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ก็ไม่ได้บิดนะครับ มาพูดถึงตรงนี้เฉยๆนะ มารำลึกเฉยๆก็เวล85นะครับ มีของดงของแดงมาแล้วนะ ก็มาอัปเดตพลังก่อนนะ ทางตอนนี้นะครับ11ล้าน6แสนนะครับ ก็ยังอยู่เท่าเดิมนะ ยังไม่ได้อัพของดงของแดงอะไรเพิ่มนะครับ พลังไว้เท่านี้นะ แล้วก็มีคุณเขนไทยมานะครับ ID เก่าราเชนนะ ราเชนบิดแล้วนะครับ ก็ เตรียมขยับ tier list นักบิดได้เลยนะ อันดับที่3ครับคุณเบิร์ดเดย์นะ อันดับที่4คุณอพอลโลนะครับ มีคุณโบซิลคุณมิสแล้วก็เมเปิลนะครับผ่านด่านนะครับอันดับที่1นะครับ แล้วก็ตัวละครสุดแกร่งนะครับอย่างที่1นะครับจีน้อยพลัง3ล้าน5นะ แล้วก็กิวนะครับอย่างที่1นะครับ99ล้านนะ ก็ วันนี้นะครับมันมีอัปเดตคร่าวๆนะครับสำหรับ เซิร์ฟวันนี้นะ มันก็จะมีระบบหลายอย่างมากเลยนะครับ เช่นระบบ rune หรือว่าระบบกด ข้ามได้ในทวยเทพหรือว่าใน ดวงสุดยอดนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นมา แต่ก่อนถึงจุดนั้นเรามา สุ่มดาวเมืองก่อนดีกว่า เพราะว่ามัน rate up มาพอมัน rate up มาผมก็มาทันกิจพอดีเลยนะ กิจสุ่มดาวม่วงนะครับ มัน rate up จาก 12.5% เป็น 17.5% นะครับ มาเรามาอยู่ที่126ใบนะครับ ผมสุ่มเรื่อยๆรับ1ใบมา10ใบนะลุยปึ๊บ ขอดาวม่วงเยอะๆ อุ้ย2อันแล้วก็มีแบบแปลนสีแดงนะครับ1อันนะ โอเค1รอบโอ้โหเกลือจัดอันนี้มี หลั่นอันเดียวนะครับดาวม่วงอ่ะโอเค2อัน อยากได้3-4อันบ้างอะไรเงี้ยไม่มีบ้างเหรอ โอ้โหเอาไปเลย1อัน เกมบอกบ่นเยอะ เอาไป1อันพอไม่ให้แล้วไป1อันอึ๊บโอ้โห2อัน อยากได้แบบแปลนเยอะๆอ่ะอยากได้แบบแปลนโอ้โห1อัน อยากได้1อยากได้แบบแปลนอยากได้2อัน3อัน4อัน5อัน โอ้โหจบเลยน้อยมาก อุ้ย3อันว่ะบ้าบอ ไปกดต่อฮึบโอ้โหอันเดียว โอ้โหโอ้โหเกลือยับเกลือยับเกลือยับโอ้โหนี่ไงแบบแปลนสีแดงมาแล้วอีก1อัน เริ่มหายาก โอ้โห โอเคก็จบกันที่120 2ใบนะครับรวมๆตอนนี้มีอยู่กี่ใบเนี่ยดูซิ มีอยู่34ใบนะครับแล้วก็มีจากของเก่าเลยนะ แล้วก็นี้แลกได้เพิ่มนะครับ กี่อันเนี่ยดูซิ 8 อันนะ ก็ขาดอยู่ดีไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ครบแล้วค่อยมาแลกนะครับ ก็อัปเดตคร่าวๆนะครับสำหรับตัว rune นะ ตัว rune เนี่ยมันมีอัพมา 3 อันนะครับ ก็คือ rune อมตะ คมแฝกแล้วก็หัวใจอนันต์นะครับ เบื้องต้นนะครับ rune เนี่ยต้องปลดเวล1ก่อนนะครับ เท่าที่ดูนะ สืบทอด ดูแป๊บ ปลดการพัฒนาการอัพดาวและอัญมณีของ rune คมแฝกนะ อันนี้ก็คือสามารถปลดได้เลยนะ คือถ้าเกิดมันปลดมาเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับ ของ rune อมตะได้เป็นอะไรบ้าง ได้รับชำนาญไม่ย่อท้อที่ซ้อนทับได้ เมื่อได้รับ damage ถึงตายจะเข้าสู่สถานะชำนาญไม่ย่อท้อนะครับ หลังตัวละครใดๆเคลื่อนไหว 2 ตัวจะ ยกเลิกเอฟเฟกต์จะฟื้นและฟื้นฟู HP 20% นะครับ ตามค่า HP สูงสุดนะ โดยแต่ตัวละครจะสามารถใช้งานได้ 1 ครั้งต่อการต่อสู้ ก็นึกภาพไม่ออกก็คือเกริวนะครับ ก็คล้ายๆเกริวนะ แต่ว่าใช้ได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 รอบนะ ต่อ 1 การต่อสู้เลย1 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้ ซึ่งถามว่าดีขึ้นเยอะไหมดีขึ้นเยอะมากๆนะครับสำหรับ rune อมตะนะ อมตะ ลิ้นพันโทษครับ ก็อันนี้ดีขึ้นเยอะมากๆนะครับถ้าใครทำได้ก็สามารถก็ทำได้ ก็ทำนะครับ rune มันค่อนข้างดีนะ ส่วนต่อไปเป็น rune คมแฝกนะครับ เป็นคมแฝก ulti นะ ตอนแรกเนี่ยมันมีแค่เพิ่มโจมตีนะครับ 5% ให้ฝ่ายตัวเองทั้งหมด อันนี้มันมีเพิ่มทางโจมตีทั้งหมดนะครับ 10% นะ 10% นะครับ เพิ่มเยอะมากนะครับ ก็ถ้าใครทำได้ก็ทำนะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ส่วน rune นั้นก็คล้ายๆ rune คมแฝกนะครับ เพิ่ม HP ทั้งหมด 10% นะ อันนี้จะเพิ่ม status ให้ทั้งทีมนะครับ ค่อนข้างดีนะ ก็ถ้าใครทำได้ก็ทำนะครับ แต่ของผมยังไม่เริ่มทำนะ เพราะว่าผมมองว่า มันจะไปลิงก์กับตัวนี้ ตัว rune ถาวรนะครับ มันเพิ่มตัวลูกบาศก์มานะครับคริสตัลมายา โดยที่ว่า 1 วันเนี่ยจะได้ 1 อันนะครับ คุณต้องเก็บ 90 อันเพื่อที่จะได้อัพ คมแฝก ulti 180 อันเพื่อที่จะได้แลกเกราะอมตะ คือมันเยอะมากนะครับในการแลกนะ หรือว่าคุณต้องรอเนี่ย90 วัน ในการปลด 1 ช่อง ในการปลดแบบ rune ulti คมแฝกอะ่ะ คือมันรอนานมากนะครับถ้าเกิดใครรีบก็ไปก่อนเลย มันมีแพ็คขายในร้านค้านะครับ ก็คือแพ็คนี้ อยู่ตรงนี้ อันนี้นะครับ 1,650 บาท ได้คริสตัลมายา 30 อัน แล้วก็ได้เพชร แล้วก็ตัวสเปียง rune 30 อัน คุณต้องซื้อ 3 แพ็คเพื่อจะได้ตัวคริสตัล โดยตัวคริสตัลมายาพอที่จะแลกได้นะครับ ก็ค่อนข้างแพงนะ ใครที่มีงบเหลือๆ ที่มันไม่กระทบกับตั๋วดำในเดือนหน้านะครับ ก็สามารถจัดกันได้นะ ส่วน rune อมตะเนี่ย มันมีในตัว โบนัสนะครับมันมีเป็นร้านค้าเพชรสีสันนะครับก็คืออันนี้มันสามารถแลกได้นะครับ60เพชรสีสันสามารถแลกได้นะ1อันนะเป็นตลอดชีพนะครับแลกแล้วหมดเลยนะ ก็ถ้าเกิดใครสามารถใครมีคริสตัลพอแล้วอยากจัดก็จัดกันได้นะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นของแถมไงเพราะว่าเพชรสีสันมันก็ได้เก็บจากของฟรีอะไรเงี้ย มีอะไรอีก สิ่งที่ทุกคนต้องการหรือว่าถามหามากที่สุดก็คือกลับมาแล้วนะครับก็คือท้าดวล ของทวยเทพนะครับเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะหรือว่าทวยเทพนั่นเอง มีท้าสู้ด่วนกลับมานะครับก็ ตอนแรกมันเคยมีอยู่แล้วนะแต่ว่าเขาออกไปแล้วก็กลับมาอีกรอบนึง อันนี้ก็ดีมากๆนะครับก็สามารถกดท้าสู้ได้เลย อันนี้ก็เคลียร์รายวันง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นเยอะมากนะนี่เราก็ลองตีกันให้ดูนะครับ มันจะสู้อย่างนี้เลยนะ ง่ายมาก เนี่ยกดเข้าไป สู้เข้าไป ต่อยกันนัวๆต่อยกันนัวๆสืบ สืบแล้วก็ สืบเรียบร้อยนะแล้วก็ได้แต้มมานะครับ แล้วก็จะมีดวงสุดยอดนะครับอันนี้ก็คือตามพี่จีเลยนะ มีสำหรับ โหมดรวดเร็วนะครับอยู่ขวามือล่างมือตรงนี้นะตรงลูกศรเมาส์ผมนะครับ เรากดไปปุ๊บทีเนี้ยมันจะเปลี่ยนจากอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะ เราสามารถท้าสู้ได้เลยผมลองกดให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะซื้อรอบก่อนปุ๊บกลับไป200เพชรไม่เป็นไร กดไปปุ๊บ มันสู้ได้เลยนะครับ ง่ายมากอันนี้คือของดีจัดๆเลยนะครับใครที่ อยากประหยัดเวลาตรงนี้ก็สามารถ ใช้กันได้นะระบบนี้ก็ทำมาดีมากๆนะครับอันนี้คือให้เลย10คะแนนเต็ม มีอะไรอีกมีท้าสู้รวดเร็วนะมีแบบจัดทีมรวดเร็วนะครับของ House นะเดี๋ยวพาไปดู ของ House นะครับจะมี ของจ้างเนี่ย quest คืบหน้าเนี่ยของผมกดได้เลยนะคือมันสามารถส่งด่วนเนี่ยพอคุณกดปุ๊บ มันจะส่งให้เลยกดปุ๊บอ้าว นี่คือผม ของดาวไม่พอนะคือมันสามารถกดปุ๊บแล้วเราไม่ต้องนั่งจิ้ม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 เลือกตัวละครนะครับอันนี้คือก็ของดีเหมือนกันนะ อันนี้ ดีมากๆเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี ห้องวิจัยอันนี้เห็นว่ามันจำนวนเยอะขึ้นปะ ตัววิจัยในพื้นฐานนะครับตัวนี้นะมันจะมีช่องเยอะขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ ส่วนอย่างอื่นก็ ไม่ค่อยมีนะครับส่วนใหญ่เป็นกิจเติมแล้วก็เป็นอะไรนะอันนี้เป็นตีตุ่นนะครับ ตีตุ่นหรือว่าตีหนูเนี่ยอันนี้ก็เปลี่ยนของรางวัลได้นะครับของผมก็เลือกมาเป็นคริสตัลมายากับของกลั่นนะครับจริงๆก็อยากเลือกอะไรก็เลือกได้นะครับแต่ว่าที่เพิ่มมาก็คือชิ้นส่วนแบบร่างเซตจักรกลนะครับอันนี้ก็ให้มาเพิ่มนะ ก็ของดีอยู่ไม่แย่นะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ กิจกรรมที่มันเพิ่มมาในวันนี้นะครับก็จะมีรวมเซิร์ฟลงเซิร์ฟอะไรกันบ้างนะครับก็อาจจะวุ่นวายกันหน่อยใครอยู่เซิร์ฟไหนเรารวมเซิร์ฟก็สามารถบอกผมในใต้คอมเมนต์ได้นะครับแบบพี่ครับผมรวมเซิร์ฟกับเซิร์ฟนี้ผมระดับร่วงเลยครับอะไรอย่างเงี้ยก็ สู้ๆนะครับใครที่รวมเซิร์ฟแล้วเป็นสายฟรีด้วยอันดับก็จะไหลไกลหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นยาวๆก็ สามารถขึ้นมาได้นะครับ ส่วนเซิร์ฟนี้ ผมคาดว่ารอบต่อไปเนี่ยน่าจะโดนรวมเซิร์ฟแล้วก็น่าจะโดนรวมเซิร์ฟกับ614คิดว่านะครับไม่614ก็612นั่นแหละ สักเซิร์ฟนึงนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกัน วันอาทิตย์จะมีคลิปสุ่มแฟลชนะครับ part 2นะครับรอดูกันได้เลยนะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะมีปุ่มสมัคร Member 20 บาทนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ